ท่านประธานที่เคารพ กระผมนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี ขออนุญาตที่จะชี้แจง ในบางประเด็นเท่านั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่กราบเรียนว่าในภาพรวมของเหตุการณ์ ทั้งหมดคงจะต้องรอให้เพื่อนสมาชิกอีกหลายท่านได้อภิปราย แต่ว่าผมและท่านรองนายกสุเทพก็คงจะได้ชี้แจงในบางประเด็นเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ ผมยังไม่ขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการการแก้ปัญหาทางการเมือง ซึ่งท่านสสวิชาญนะครับขอประทานโทษเอ่ยนามท่าน ได้พูดถึงตั้งแต่ความจริงปลายมีนาคมช่วงกลางเดือนเมษายนไปจนถึงช่วงท้ายๆของเหตุการณ์ เพียงแต่ว่าผมได้เคยชี้แจงเรื่องนี้ไปแล้วในช่วงที่มีการอภิปรายในเรื่องของงบประมาณ แล้วก็ขอยืนยันว่าเราได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการหาทางออกทางการเมืองก่อนหน้านั้นแต่เป็นฝ่ายถูกปฏิเสธมาโดยตลอด มันมีเรื่องซึ่งเมื่อสักครู่มีการพูด 2-3 ประเด็นนะครับที่ผมอยากจะให้เกิดความชัดเจน ประเด็นที่ 1 กรณีที่เกี่ยวข้องกับ พระสงฆ์นะครับ ขอย้ำครับว่าเมื่อปลายเดือนเมษายนเนี่ย ทางเลขาธิการของมหาเถรสมาคม ก็ได้ออกสัมภาษณ์หรือให้ ถ้อยแถลงที่ชัดเจนถึงแนวปฏิบัติ ที่เกี่ยวข้องกับการจับกุม โดยได้ กล่าวชัดเจนนะครับว่าในส่วนของการพิจารณานั้นเห็นว่าการจับกุมในกรณีที่เป็นความผิดซึ่งหน้าคือการชุมนุมนั้นเนี่ยสามารถดำเนินการได้ แล้วก็ไปดำเนินการในเรื่องของกระบวนการ ในเรื่องของการสึกนั้นทีหลังนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ได้มีการปฏิบัติดังที่ท่านรองนายกสุเทพได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ ประเด็นที่สองครับ เรื่องของ ช่วงระยะเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือหลังจากช่วงที่มีการประกาศยุติการชุมนุมบนเวที วันที่ 19 พฤษภาคม ประเด็นตรงนี้ต้องขอกราบเรียนย้ำนะครับ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของไฟไหม้ ไม่ว่าจะเป็นที่เซ็นทรัลเวิลด์ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณสยามสแควร์เนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อมีการประกาศยุติการชุมนุมบนเวที แกนนำก็เดินทางเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขณะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ทหาร ซึ่งได้มี การปฏิบัติการอยู่ ในทั้ง4ทิศเนี่ยนะครับ ได้มีแนวทางที่ชัดเจนครับ แนวที่เข้ามาจากศาลาแดง ในช่วงของเช้าตรู่ ก็จะหยุดอยู่ที่บริเวณแยกสารสิน ซึ่งเป็นบริเวณที่ยังมีปัญหาของการต่อสู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือจากตึกบางกอกเคเบิล แนวถนนเพลินจิต จะค่อยๆเข้ามาครับเพราะว่าจะต้องมีการตรวจตราพื้นที่ต่างๆว่ามีความปลอดภัย แล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงบริเวณแยกสี่แยกราชประสงค์ได้เนี่ยจนกระทั่งในช่วงค่ำ ติดอยู่ที่บริเวณประมาณชิดลมครับ แนวถนนราชปรารภไม่ได้เข้ามา แนวบริเวณจากสนามกีฬา ในเบื้องต้นก็จะไม่เข้ามา เหตุผลชัดเจนครับ เพราะในขณะนั้นเป็นช่วงเวลา ที่เราต้องการให้ผู้ชุมนุมทั้งหลายเนี่ยสามารถที่จะเดินทางกลับบ้านได้ แล้วก็แกนนำของผู้ชุมนุมนั่นเองเป็นผู้ประกาศบนเวทีว่าขอให้เดินทางโดยใช้ถนนพระราม 1พูดง่ายๆก็คือมุ่งหน้าไปที่สนามกีฬา หากเจ้าหน้าที่ทหาร เข้าไปในบริเวณ ซึ่งจะทำให้เข้าไปปะปนกับผู้ชุมนุมนั้นเกรงว่าจะเกิดความเข้าใจผิดหรือเกิดการปะทะได้ จึงไม่ได้มีการดำเนินการเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าว จนกระทั่งเกิดเหตุไฟไหม้ที่โรงหนังสยาม และก็บริเวณในสยามสแควร์ ก็จึงมีความพยายามของเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปช่วยคุ้มครองรถดับเพลิงครับ ซึ่งการดับเพลิงนั้นจะคล้ายๆกับหลายกรณีที่เกิดขึ้น ในช่วงวันที่ 14 ถึงวันที่ 19 ก็คือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ดี เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยก็ดีเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ เพื่อ ยุติ หรือระงับภัยได้เลย เนื่องจากมีผู้ที่ใช้อาวุธ ยิง ไม่ว่าจะเป็นรถดับเพลิงไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครที่เข้าทำงานในเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัย ครั้นจะให้เจ้าหน้าที่ทหารซึ่งติดอาวุธเข้าไปคุ้มครองด้วย ก็ยิ่งจะเป็นปัญหา เพราะว่าจะทำให้เกิดการต่อสู้แล้วอาจจะทำให้เกิดการสูญเสียชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นช่วงที่มีผู้ชุมนุมนั้นกำลังเดินทางไปที่วัดปทุมบ้างไปที่โรงพยาบาลตำรวจบ้าง ไปที่บริเวณอมรินทร์บ้างเกิดการปะทะกันก็จะทำให้เกิดการสูญเสียชีวิต เพราะฉะนั้นการดำเนินการในเรื่องนี้จะยากลำบากมากครับ และเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าบริเวณเซ็นทรัลเวิลด์ก็ดีบริเวณสยามสแควร์ก็ดีนั้นเจ้าหน้าที่นั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปควบคุมพื้นที่ได้ในขณะนั้นครับ ผมกราบเรียนว่านี่เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งนำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะกราบเรียน ในกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดปทุม ซึ่งผมขอกราบเรียนครับว่าเป็นเรื่องที่ผมได้ยืนยันชัดเจน ว่าเป็นกรณีที่จะต้องมีการสืบและสอบหาข้อเท็จจริง อย่างละเอียดถี่ถ้วนต่อไป